ช่วงนี้ อยู่บ้าน <laughs> ปลูกต้นไม้ตัดหญ้าแล้วก็อัดเพลง ก็มีโปรเจกต์เป็นอัลบั้มเพลงที่ตัวเอง ไม่ได้เอาลงมาในสองอัลบั้มนะ เป็นเพลงที่คัดทิ้งไป แต่กลับมาทำใหม่ มีเพลงหนึ่งที่ ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มไหนเลย เป็นเพลงที่ไปทัวร์หลายครั้ง แล้วก็ไปร้องหลายครั้งแล้วทุกคนชอบมาก ก็คือเพลง เพลงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย กูลืมเพลงตัวเอง เดี๋ยวก่อน เออ <laughs> ก็คือเพลงบทเพลงแห่งการโบยบินครับผม
นกบินพุ่งขึ้นฟ้าฟ้าเมฆาทั้งโถมไปบนนภา มันตะโกนสุดแรงกล้า เอ็งเก่งมาจากที่ใด ถึงเป็นฟ้าข้าไม่กลัว
มัน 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 มันไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ตอนแรกมัน มันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง คือแบบ ไม่ ไม่ ไม่ได้คิดว่ามันแบบว่า เออ กูจะไปให้ถึงแบบไปคว้าเอาแบบ รางวัลอันนี้เข้าชิงอันนั้นอันนี้แบบว่าดังไปเลย คือแบบ หลังๆเริ่มดีดตัวเองนะซ้ำ คือแบบ ขี้เกียจแล้วอะ คือแบบ แต่ก็อยากเล่น ก็ยังเล่นอยู่ แต่อยากกลับมาทำงานศิลปะมากกว่า แต่ถ้ามี ถ้ามียังมีงานให้ทำก็ไป เอาจริงๆ ไอ้แมสไม่แมสนี่โดน โดนมาหลายทีแล้วนะ โดนแบบ แมสแล้ววะ เพื่อนแมสแล้ววะ อะไรเงี้ย คือโคตร แต่หลังๆก็เริ่มเริ่มหงุดหงิด <laughs> คือเราไม่ชอบไง ไม่ชอบ ต้องมาเรียกอะไรวะ กูก็เหมือน กูก็เหมือนเดิม จะแมสไม่แมส ก็แล้วไงอะ <laughs> ไม่ได้ใส่ใจ คือแบบ เออ อยู่กับตัวเอง มีความสุข เพราะว่า เพราะว่าได้ทำงานก็ งาน งานเราจบแค่ตรงนี้ก็คือโอเคแล้วไง คือสุดท้ายก็อยู่ที่เราเลือก แต่ผมก็ ผมก็เลือกแบบ เออเอา เอานิด เอาหน่อยก็พอแล้วมั้งเนี่ย ไม่ต้องเยอะ พอมีน้ำมีเนื้อ พอ พอดี พอดีหน่อย ไม่ ไม่ต้องไปมากเนี่ย บางทีเราก็อยากหนีไปที่อื่นที่แบบสงบแล้ว มีเวลาทำงานที่แบบ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อคนอื่นแล้วอะ อยากทำเพื่อตัวเองบ้างอะ ประมาณเนี้ย บางทีหลังๆเริ่มแต่งเพลงทำงานเพื่อคนอื่นอะ เพลงจะโดน โดนใจแฟนเพลงหรือเปล่าเนี่ย แบบ มัน มันไม่ใช่การแต่งเพลงเหมือนเดิมแล้วอะ เหมือนสมัยที่ยังไม่ดังอะ เข้าใจไหม คือแบบ คือจะเขียนเหี้ยอะไรก็ได้ ใครจะฟังไม่ฟังก็เพลงกูอะไรประมาณเนี้ย เออ มัน มันไม่เหมือนเดิมไงตอนนั้น ก็เลยแบบ เออ อยากจะเฟดตัวเองออกมา ทำความเข้าใจกับตัวเองก่อน เคยไปค้นหาตัวเองแบบชิบหายอ่ะคือแบบ โอ้โหทำทุกอย่างที่มันที่เราไม่เคยทำอ่ะ ก็คือจุดที่ดาวที่สุดตอนนั้นอ่ะผมอ่ะลืมลืมไอ้สองสิ่งนี้ไปเลย แล้วสุดท้ายอ่ะ กลายเป็นกลายกลายเป็นสองสิ่งนี้ที่นำผมมากลับมาอยู่กลับมาอยู่ในปัจจุบันนี้กลับมาอยู่กับตัวเองได้อืมก็คือดนตรีกับศิลปะ
ทิ้งไว้ลงกลางทาง ทิ้งทุกอย่าง ไว้ก่อนดีไหม เหลือไว้แค่หัวใจ เก็บมันเอาไว้ เก็บมันเอาไว้ก็พอ เพราะมีบางสิ่ง ที่เริ่มไม่เข้าใจ ติดอยู่ข้างใน รำคาญชิบหาย เรื่องราวบางอย่าง พูดไปก็ละคาย เก็บมันเอาไว้ ดีกว่าเปลืองน้ำลาย
กูไม่มีอะไรจะสอน <laughs> คือมันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนแม่งมีความคิดกันหมดไง แม่งจะทุกคนตัดสินใครไม่ได้แล้วแม่งสอนใครไม่ได้นะถ้าไม่รู้จักด้วยตัวเองแล้วก็ไม่เจอด้วยตัวเองมึงต้องเจอก่อน ถ้ามึงเจอมึงถึงจะรู้ทางออกเอง เพราะบอกไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นครูใครเขาไม่อยากจะสอนใครด้วย ผมผมใช้เวลาเกี่ยวกับ การออกไปมองอย่างอื่นข้างนอกที่ไม่ใช่เรื่องราวของตัวเองนะคือแบบ ออกไปมองออกไปมองโลก ที่ที่มันที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ทุกปัจจุบันมากกว่าเวลาที่ตัวเองมีปัญหา ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่จำเจกับที่แล้วคิดถึงเรื่องตัวเองออกไปดูคนอื่น แล้วค่อยกลับมาดูตัวเอง สำสำหรับผมอะโปรเจกต์นี้มันคือโปรเจกต์ที่แบบว่า ช่วยเหลือนักดนตรี ในช่วงนี้ด้วยนะสถานการณ์นี้เอาจริงๆที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้นะเพราะน่าจะน่าจะถูกมองเห็นในด้านที่ว่า ความเป็นแสงสว่างอะเขียนไขก็ก็ก็เคยมีอารมณ์นั้นขึ้นเหมือนกัน สำหรับผม กว่าผมจะมาถึงจุดนี้ผมก็อยู่กับอยู่กับความมืดมาก่อนแล้วผมมาเจอแสงสว่างแล้วได้เห็นแนวทางแบบว่าเห็นผมเป็นกรรมการ <laughs> เป็นคนเลือกเพลงหรืออะไรประมาณนี้คือแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าให้โอกาสสำหรับใครๆหลายๆคนนะก็คือแบบว่าการที่จะเริ่มแต่งเพลงหรือเขียนเพลงครั้งแรกแต่ไม่มีไม่มีคนสนับสนุนหรือว่าไม่มีพื้นที่ในการทำงานอะไรประมาณนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากก็อยากอยากให้ทุกคนอ่ะมาลองร่วมโปรเจกต์นี้ดู แล้วก็ลองเอาความสามารถและความฝันของตัวเองมาลุยในงานชิ้นนี้